สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ มียอดเข้ามาแล้วนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ยูโร ซึ่งยอดนี้นุชเพิ่งถอนไปเมื่อเช้าเอง แล้วยอดนี้ก็คือแอปนี้นะคะ Coins Pop เป็นแอปที่ เล่นเกม ดาวน์โหลดเกมแม่เสร็จเราก็ไปดาวน์โหลดเกมลูก แล้วก็เล่นสะสมคะแนนสะสม coin เพื่อที่จะแลกของรางวัล แอปนี้ถอนเข้า PayPal นะคะ ใครไม่มี PayPal ไม่แนะนำให้เล่น เพราะว่า เดี๋ยวจะมีปัญหาว่า เออเล่นไปแล้วถึงยอดถอนไปแล้ว แล้วจะ ถอนเงินของแอปนี้ออกได้ยังไงนะคะ วิธีการสมัครก็สมัครไม่ยากนะ ยังไงก็ลองเล่นดูละกัน ถ้าใครที่อยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนการถอนเงิน มาตรงรูปเหรียญดอลลาร์ตรงนี้ ถ้ามี ยอดเงินพอที่จะถึงการถอน PayPal ตรงนี้จะเป็นสีเขียว นี่ตรงนี้จะเป็นสีเขียว เดี๋ยวนุชให้ดูว่าเมื่อเช้านุชถอนยังไงนะ อันนี้เลยค่ะ เมื่อเช้า นุชเล่นแล้วถึงยอดถอนนุชก็เลยกดถอนอยู่ที่ สองพัน คอยหรือ สองพัน คะแนน ซึ่งในนี้เขาจะตีว่าเป็น ศูนย์ จุด ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ แต่พอเวลาเงินเข้าจริงๆอ่ะมันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ยูโร เราก็ไปดูละกัน หนึ่ง ยูโรมันเท่ากับกี่บาทนะ เราก็กดที่ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดที่คำว่า start พอเรากด start เสร็จเรากดที่คำว่าโอเค พอเรากดที่โอเคเสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะพาไปในหน้าเซลฟี่ ตัวนี้จะต้องให้เซลฟี่ด้วยนะ พอเรากดเซลฟี่เสร็จเขาก็จะกลับมาในหน้านี้อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็กดเมนูสีเขียวตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเขาจะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ PayPal เราก็ใส่อีเมล เสร็จแล้วกดที่ถัดไป หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน แล้ว เราก็กดที่เข้าระบบ หลังจากนั้นเขาก็จะพามาในหน้านี้ แล้วเขาก็จะขึ้นว่า Payout in progress ตรงนี้ อันนี้คือการถอนเงินนะคะ แอปนี้ถอนไม่ยาก ถ้าใครเล่นแล้ว ครั้งเนี้ยเราถอน ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์เสร็จ ครั้งต่อไปเราจะถอนยอดนี้ไม่ได้นะคะ ครั้งต่อไปเราจะต้องถอนในยอดที่มันสูงขึ้น อ่ะ อันนี้คือการเล่นการถอนเงิน เมื่อเช้าเองนะ นุชเพิ่งกดถอนไปเมื่อเช้าตอนแปดโมงหน่อยๆ แล้วก็มียอดเข้ามาแล้วได้จริง หลายคน หลายคนก็คอมเมนต์ว่าแอปเนี้ยเข้าจ่ายจริง อันเนี้ยสำหรับคนที่ เอ่อชอบเล่นเกม ชอบอะไรที่มันฟรีๆไม่ซีเรียสก็เล่นไปสะสมไป วันละเล็กละน้อยก็ถึงยอดถอนนะคะ ลิงก์ดูลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ยังไงก็ลองกดสมัครเล่นดูละกัน ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์มีทั้งฟรีและก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ